สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่องเดือนกินเที่ยวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอไชยปราการค่ะ มื้อนี้เราพาอีพ่อขึ้นมาเยี่ยมลูกชายค่ะ ลูกชายฮักเพิ่นนะคะ เพิ่นผู้เป็นลูกชายตอนพี่เพิ่นได้มาเฮ็ดงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งแถวภาคอีสานนะคะ เราก็เลยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ค่ะ อยู่ใกล้บ้านพี่ชายเราเอง เราก็เลยแวะมาเที่ยวนี่ค่ะ สมาชิกของเราค่ะ มีครอบครัวของเรานะคะ สามครอบครัวค่ะ แล้วก็ครอบครัวพี่ชายเราอีกหนึ่งครอบครัว ตรงนี้เขาเฮ็ดเลียนแบบประเทศญี่ปุ่นไหมคะ แบบสวยค่ะ นี่ มีปลาคาร์ฟนำค่ะ มีสระน้ำแบบใหญ่แฮงค่ะ แล้วเพิ่นก็ปล่อยปลาคาร์ฟค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ อ่า เพิ่นเฮ็ดด้วยไม้สนแหมค่ะ สนที่นำเข้ามาจากประเทศเมือง เมืองนอกค่ะ นี่จ้านางแบบของเราค่ะ อีแม่จ้ะ แอคท่าแล้วหนึ่ง นี่ค่ะ เพิ่นก็สิจัดแสดงชุดแบบอารยธรรมของประเทศญี่ปุ่นน่ะค่ะ พวกซามูไร ชุดแบบของพวกคน ผู้หญิงใส่เขาเอิ้นอิหยังค่ะ กิมิโน กิมิเนอ อะไรประมาณนี้แหละค่ะ เอิ้นบ่ถูกคือกัน นี่จ้ะ อันนี้คุณชายของเราค่ะ ไปยืนกับซามูไรแล้วหนึ่ง แอปท่าแล้วหนึ่งจ้ะ อันนี้น้องชายของเราค่ะ กับแฟนของเขาจ้า มาเดินชมค่ะ ตรงอาคารใหม่เนี่ยค่ะ เป็นไฮไลท์เลยเด้อค่ะ เราก็เลยเน้นถ่ายอยู่นี่ เพราะว่ามันใหญ่แรงค่ะ มีทั้งเบิดสี่ชั้นค่ะ มีลิฟต์พร้อม แล้วก็มี อ่า บันไดไม้ค่ะ ทุกอย่างคือทำด้วยไม้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือสมาชิกทริปเราเด้อค่ะ กำลังอ้วนอัวป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนค่ะ วุ่นวายชายทะเลค่ะ อยู่หม้องของเพิ่นค่ะ ช่วงที่เราไปเป็นช่วงที่โควิด อ่า กำลังเริ่มจะซาน่ะค่ะ น่าจะเป็นโควิดปีที่ประมาณ ปีที่ปลายปีที่สอง หรือต้นปีที่สามประมาณนี้แหละค่ะ ที่มันเข้าเมืองไทยค่ะ อันนี้คือภาพมุมสูงค่ะ สวยแรงค่ะ แบบสระน้ำแบบใหญ่โตค่ะ ใหญ่โตมโหฬารเบิ่งค่ะ ท่ามกลางหุบเขานะคะ อำเภอไชยปราการอยู่เหนือสุด ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่จ้า เรากับคุณแม่เองจ้า ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ แบบสวยแบบงามค่ะ งามแรง ชมทางเทิงม่วนแล้วค่ะ เต็มอิ่มแล้วค่ะ เราก็เลยเดินมาข้างล่างเพื่อจะมากินน้ำกันค่ะ นี่คืออีแม่ด้วงและอีแม่ยวนค่ะ แม่ยวนของเราคือคนเสื้อขาว ส่วนคนเสื้อลายๆนะคะ คือแม่ด้วงเป็นแม่นมของเราเองค่ะ สองคนนี้เพิ่นเป็นพี่กับน้องกันค่ะ แม่เราเป็นน้องสาว ส่วนแม่ด้วงเป็นพี่สาวค่ะ ส่วนคนเสื้อลายๆนั่นคือคุณลุงเฒ่าของเราค่ะ เป็นสามีของแม่ด้วงเราเองค่ะ ไปค่ะ ไปกินน้ำกันเลย เนี่ยก่อนเข้าไปกินน้ำก็แอบถ่ายรูปก่อนหนึ่งกลุ่มค่ะ นี่คือบรรยากาศ <coughs> นี่คือบรรยากาศเอ่อข้างด้านล่างค่ะ ด้านหน้าของร้านอาหาร ร้านน้ำค่ะ ร้านขนมของเพิ่นค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำ คือเพิ่นจัดได้แบบแบบแบบสวยแบบเลิศค่ะ บริเวณเพิ่นกว้างมาก น่าจะประมาณเป็นร้อยๆไร่น่ะค่ะ คือสวยนะคะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำยังแบบบ่คือห้องน้ำค่ะ ทางเทิงนะคะก็คือทริปของเรากรุ๊ปของเราค่ะ อีพ่ออีแม่ทีมงานของเราค่ะ คุณลุงค่ะ แล้วก็พี่ชายของเราค่ะ นั่งอยู่ทางเทิงนะคะ นั่งเรียงกัน มีอีแม่อีพ่อค่ะ แล้วก็พี่ชายเราค่ะ นี่พอทุกอย่างกินเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็มาเดินชม สินค้าของเพิ่นค่ะ เอาเป็นว่าเข้ามาในเนี่ยค่ะ มีครบจบทุกอย่างค่ะ มีที่พักที่กินที่เที่ยวค่ะ ร้านของฝาก อันนี้คือหลานสาวของเฮาค่ะ แยมมี่ค่ะ แยมมี่สาวสวยแห่งสันทรายค่ะ นางอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ พอดีป้าของสาวอ้วนไปซื้อบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ แอบถ่ายรูปกับคุณพ่อค่ะ อีพ่อเลื่อนกับแม่ยวนกับแยมมี่ค่ะ ไปค่ะ เฮากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะ นี่คือทางเดินทางออกนะคะ นะคะ แก๊งสมาชิกของเฮากำลังเดินทางค่ะ เริ่มจะเมื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าเฮาต้องเดินทางไกล เข้าโตเชียงใหม่ค่ะ ก็เลยอยู่นี่ประมาณเกือบ เกือบสองชั่วโมงอยู่เด้ค่ะ อ่า ไปค่ะ เดินทางกลับ บรรยากาศบอกเลยว่าดีแฮงค่ะ สวยแฮงค่ะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กะลองขึ้นมาเที่ยวอำเภอไชยปราการนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เสิร์ชสถานที่ท่องเที่ยวเลยค่ะ มันก็จะขึ้นเนี่ยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอไชยปราการค่ะ ขอบคุณค่ะ